แล้วก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาแกกรีมฟอร์จูนนะครับผม OX นะครับผมเลยงัวทองเรานั่นเอง ไป 30 หมุน ขอดีๆพี่สวยเปิดดอกแรกก็มาแล้วอ่ะ เอาดีเท่าไหร่อ่ะ450ไปกันต่อ ไปครับผม ขอรัวๆมาดิ เต็มจอมาดิวะนี่ถ้าเป็นเสือนี่คูณ10ไปแล้วนะทุกคนนะ ล่อไป 4,000 นะแบบนี้ แต่นี่โอ้โหเอาดี ขอดีๆปังๆวันนี้ต้องโดดดีเพื่อน วันนี้เอาไม่เยอะ แต่เอาแน่นอน แปลกๆนะเฮ้ย เอา เป็นเรื่องว่ะเฮ้ย ค้างเฉย สวยดอกเนี้ย ต้องการแบบนี้แหละเพื่อน ต้องการแบบนี้แหละเท่าไหร่พันไหมเป็นพันไหม โอ้โหไม่ถึง800โอเคได้อยู่แหละ มันได้อยู่แหละเพื่อนอู้ 1,200เชี่ย เฮ้ยเราคูณ10มันคูณ10ได้ไงวะ เฮ้ย เอ๊ะ เอ็ง เอ๊ะเอ็ง เอาดี 12,000ใช่ไหม เชี่ย 12,000ทุกคน อุ้ยมันคูณ10เหรอวะ เอางง เอางงดีอย่างเงี้ย เฮ้ย เจ้าหัว ได้เลิกกันนี่ มันหยุดไม่อยู่จริงๆว่ะพวก มันหยุดไม่อยู่จริงๆเพชร10แตก 12,000เชี่ยคูณ10เมื่อกี้เนี้ย เฮ้ย มาดิวะ โอ้โหโอ้โหโอเคสวยต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ตัวแพงเข้า รู้จักตัวนี้จ่ายโอกาสจ่ายน้อยมากเลยทุกคน อุ้ย 5,000 เอาดีเอาดี โดดไหมโดดไหม สวย เอ้ย เอาดี ของแท้นะไม่พูดเยอะ เฮ้ย ใครจะอยู่ก็อยู่แหละจบฟรีนี้เลิกบอกเลยบอกตรง บอกตรงบอกตรงเลยบอกตรงเลย เกินไป โอ้จะ20,000นะวะขอได้ปะ มาดิโดดโดด โอเคสวย สวย แบบนี้ที่ต้องการได้เลิก โอเค อย่างเวอร์ทุกคน ใช่ลายวายด้วยทำเป็นเล่น เลิกโอเคครับผมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม ปักหมุดไว้ให้แล้วครับผมด้านล่างเลย เอาเรื่องจัด